ก็อาจจะมีคำถามเกิดขึ้นนะครับว่าน้าหนวดครับไอกระเป๋าใส่เหยื่อยางเนี่ยมันใช้อย่างไรอะวันนี้น้าหนวดมาดูของที่น้าหนวดใช้ว่าใช้แบบไหนนะครับ ซึ่งภายในเนี่ยน้าหนวดก็จะบรรจุเฉพาะเหยื่อยางและอุปกรณ์ใช้งานที่จำเป็นนะครับ ซึ่งเหยื่อยางโดยปกติของเราเนี่ยก็จะถูกบรรจุอยู่ในซองของมันบ้างก็มีนะครับเนี่ยเราก็ใส่ไปในถุงซิปแบบนี้แหละนะครับเนี่ยนะเป็นชั้นๆแบบนี้นะครับ รวมไปถึงเหยื่อที่เราชอบเนี่ยแล้วก็คัดมาแบบเคลื่อนที่เร็วนะครับ สักอย่างละสองตัวอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยว่าเป็นสายขนนะครับ หรือว่าเป็นสายแบบเคลื่อนที่เร็วนะครับ รวมไปถึงนะครับอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับ ที่น้าหนวดเคยแจ้งไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็เป็นพวกตะกั่วนะครับ stopper กิ๊บล็อกต่างๆนะครับ รวมไปถึงตาเบ็ดก็เก็บอยู่ในซองนี้ด้วยเช่นกันนะครับ และที่ต้องบอกว่าทำไมมันถึงเหมาะกับเหยื่อยาง เพราะเหยื่อยางมีลักษณะเนื้อนิ่มนะครับ ตามที่มันบอกเฉพาะตัวของมันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่เหมาะกับกบยาง เพราะว่าตัวกล่องเนี่ยไม่ได้มีความแข็งอะไรเลยนะครับ เมื่อใส่กบยางไปถ้ามันถูกทับหรืออะไรประเภทนั้นน่ะมันก็อาจจะทำให้กบยางเนี่ยเสียทรงได้ หรือว่าอาจจะทำให้เบ็ดโผล่ขึ้นมาก็ได้นะครับ พอบรรจุทุกอย่างนะครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นรวมถึงเหยื่อด้วยเนี่ยใส่ไปในกระเป๋าใบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็ได้การนะครับ จับกิ๊บล็อกตัวนี้แขวนที่กระเป๋ากางเกง หรือว่าหูกางเกงของเรานะครับ แล้วก็ออกไปลุยกับหมายหน้างานกันได้เลยนะครับวัยรุ่น และอย่าลืมนะครับใครที่สนใจกระเป๋าใส่เหยื่อยาง หรือเหยื่อซอฟต์พลาสติกต่างๆใบนี้นะครับ มีให้เลือกสองไซส์นะครับ ก็มีไซส์ M นะครับ ขนาด ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ แล้วก็มีไซส์ S นะครับ ขนาด สิบแปด เซนติเมตรนะครับ ก็ลองไปเลือกใช้กันได้นะ หนวดนำมาให้บริการแล้วนะครับ ปักหมุดไว้ในตะกร้าเรียบร้อยนะ มีทั้งสีดำแล้วก็สีน้ำตาลให้เลือกใช้กันตามความชอบเลยส่วนตัวของน้าหนวดเนี่ยชอบไซส์ S ครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับออกหมายแบบกระชับฉับไวได้ใจความนั่นเอง